สวัสดีครับพี่ไพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไพสวัสดีค่ะ
อุ้ยคือเฮียนแท้บอกสู้ฟังหนะครับ
มัน เป็นผู้ผี
ผี
ย่านไปนอน
ฝันเห็นผี
คือคือคือผี
ผีบ่ครับ ผีมาแต่ใส่
มีคนไป
ฮะ
มีคนไปที่
ผีมาวน อืมผีหยังมาวนครับ
มีก็ไป
ผีมาดึงคอ ครับป้าตุคือเป็นตาย้านแต่บัด
ผีมาวนมาดึงข้อ
นอนโดยที่พี่เราพยายามไปแต่ป้าห้อง ย่านคนนอนเดือด
สั่นเลย
สั่น
ครับ ผีมาดึงคอ ผีผู้หญิงหรือผีผู้ชาย
นี่ใจ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย โอ้ครับผมทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายบาด ตายตายตายคือเป็นตาย้านแต่ครับพี่ไพ่
วันนี้ยังไปเจ้าไปยัน ยันโหด วันนี้เจ้าไปเรียนผีหรอก
ผีหลอก เอาครับเพิ่นจะเว้าเสียงคอยเนี่ยก็ต้องจับใจความเนาะครับเนาะ เอาเข้าตัวเลขเลย เอฟ ซี วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับนี่ใส่เสื้อทหารกูเลยครับเนาะ ตัวไหนผีเพิ่นบอกเลขตัวไหนครับ
ออกเรียนผี ไป
ผีอยู่ในกอไผ่นี่
ผีในกอไผ่
เออ
ผีอีหยัง
นี่ยัง พี่ขวดไปยังไม่ปล่อย
ฮะ
ยังไม่ปล่อย
ผียำ ผีออกมาจากกอไผ่ทั้งหลังนี่ครับ เอฟ ซี
ผีผีออกมาจากกอไผ่มายำมาแลนย
นอนเรือดูอย่าผี
ย่าน อืมเอาเลขตัวไหนเพิ่นบอกเลขตัวไหนผีนั่นน่ะ
สุดผี
ฮะ
เจ้าสุด
หกสามศูนย์ บอกเสียงดังๆนะครับ
แล้ว
ำสามศูนย์
สามศูนย์ แต่เบาแอมเราทงหงยินเป็นหกสามศูนย์เนาะที่แรกเนาะ หกสามศูนย์บ่ครับ หกสามศูนย์
สามศูนย์
หืม
สามศูนย์ครับ
หกสามศูนย์ สองตัวละบาทนี่สองตัวราง
ที่หลัง
ฮะ
หลัง
ตัวรางเลขสองตัวตัวไหน
ที่ดัง
สี่ สี่หยัง
ที่อะไรที่ดัง
ฮะ
ที่ดัง
บ่เลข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 สองตัวหูว่าตัวไหน
หนึ่งศูนย์
ฮะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง เลขรางสองตัวหนึ่งสองครับ เอาทีมงานจดมา
หกสามศูนย์แล้วก็หนึ่งสองค่ะ
หกสามศูนย์แล้วก็หนึ่งสองเนาะครับเนาะเมื่อนี้ครับได้ซื้อชุดทหารมาให้พี่ไพ่ครับ นี่ล่ะเดี๋ยวคันถามีโชคใหญ่อีกเดี๋ยวสิ มีรางวัลให้อีกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเป็นผู้ที่มีเส้นครับเพิ่นเว้าคอยก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ได้หลายครับ เนาะครับเนาะ จังไดอีกครับ ผีผีผู้หญิงบ่
ยิงจะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ผีผู้เฒ่าหรือผีผู้หนุ่ม
ผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่า
นอนแล้วผีบอกอยาก ผีเดีย
ย้อนบีบคอเลย อืมย่านย่านย่านแล้ววะ นะครับเนาะ ย่านแห้งพี่ไพ่นี่
นอนอยู่เที่ยวยังก็ยัง แต่ลงห้อง
อืม แลนลงห้องเลย แลนลงห้องนี่ก็คือแลนไปอันหิมห้วย
แลนลงหวยลงหน้า
ครับผมแลนลงตรงหน่อยตรงนั้น
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ไพขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับพี่ไพ่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของพี่ไพ่หกสามศูนย์แล้วก็หนึ่งสองค่ะท่านผู้ชมหกสามศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพี่ไพ่ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อยิ่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาที่มาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาที่มาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ